สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AAgadget กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาสอนลงเกมให้กับโปรแกรม vita ที เค กันนะครับ จะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
หลังจากที่เราลงคลิปนะครับ vita ที เค Emulator ไปนะครับ ก็มีหลายคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ถามแอดมินว่า เออ จะลงเกมยังไงนะครับผม เนื่องจากไฟล์ Maidump เนี่ยเขาหายากมากเลย มันไม่ค่อยมีเว็บไหนแจกไฟล์ Maidump เลยนะครับ วันนี้แอดมินก็จะมีคำตอบมาให้ทุกคนครับว่าจริงๆแล้วไฟล์ Maidump ไม่ต้องก็ได้ จะเป็นไฟล์ที่เขาแจกๆกันมาในเว็บก็ได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องคลาย zip นะครับ แล้วก็อัด zip เข้าไปใหม่นะครับผม ทีนี้วันนี้เราจะมาสอนวิธีนี้กันนะครับผม จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราขอตัดภาพไปในคอมพิวเตอร์กันก่อน หลังจากที่เราโหลดไฟล์มาแล้วนะครับผม เราก็จะได้เป็นไฟล์ zip อย่างนี้นะครับผม ให้เราคลาย zip ออกมาเลยนะครับ อ่า คลาย zip ออกมาอย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราเข้าไปในโฟลเดอร์ครับ การเข้าไปในโฟลเดอร์ปุ๊บนะครับ เราเข้าไปที่ไฟล์ที่ Data มันอยู่นะครับ ก็คือไฟล์แอปนะครับผม เราก็จะเจอรหัสนี้นะครับ ให้เรา Copy รหัสนี้ไว้ก่อนนะครับผม จริงๆแล้วเราไม่ต้อง Copy ก็ได้นะ เราอาจจะไปพิมพ์ที่หลังก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผมขอ Copy ชื่อมันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปที่ไฟล์นี้นะครับ เราดึงไฟล์นี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็กดคำว่า send to นะครับ แล้วกดเลือกคำว่า compress zip folder นะครับ แล้วเราก็จะ แล้วตัวคอมพิวเตอร์ก็จะทำการ compress หรือว่าบีบอัดไฟล์ให้มันกลายเป็นไฟล์ zip นะครับ ซึ่งเราจะได้เป็นไฟล์นี้มาโอเคนะครับ เมื่อได้ไฟล์ zip มาแล้วนะครับผม ให้เราตั้งชื่ออตามโค้ดเมื่อกี้นะครับ ก็คือที่เรา copy มาเมื่อกี้ครับ แต่จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องตั้งชื่อนี้ก็ได้ อาจจะเป็นชื่อเกมไปก็ได้แล้วแต่ แต่วันนี้ผมเพื่อความจำง่ายผมก็จะใส่ชื่อนี้ไว้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไฟล์นี้โยนไปที่มือถือเรานะครับ ไฟล์ใส่ในที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการเก็บไฟล์เกมไว้นะครับผม เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่มือถือกันต่อเลยครับโอเคนะครับ ตัดมาที่มือถือนะครับผม เมื่อเราลงไฟล์นะครับ เอาไว้ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะลงเกมนั้นไว้นะครับ เราก็กดที่คำว่าไฟล์ครับผม แล้วก็กดคำว่า install dot zip dot vpk ครับ เสร็จแล้วเราเลือกไฟล์ที่เราบีบอัดมาเมื่อกี้นะครับ โดยส่วนตัวผมก็จะเอาไว้ในโฟลเดอร์ Vita นะครับ แล้วเราก็กดนะครับ install เกมไปนะครับผม ตัว emulator ก็จะรู้จักเกมแล้วนะครับ เราก็สามารถ install เกมนี้ลงมือถือของเราได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับผม เกมก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับผม ถ้าสมมุติว่า เอ่อ ทีนี้เราก็สามารถลงเกมได้อย่างสบายใจนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปหาไฟล์ Maidump นะครับ แค่หาไฟล์ non พี ดี อาร์ เอ็ม มา เราก็สามารถมา rezip ใหม่ แล้วก็มาลงใหม่ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้คลิปของเราก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถ้าชอบคลิปของเราก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทาง AAgadget ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางเราด้วยนะครับผม เอาละก็ใกล้พัน Subscribe แล้วนะครับ ใครมี คอนเทนต์อะไรนะครับที่อยากจะให้ AAgadget ทำนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ